ไปวันนี้เป็นวันแรกที่เราเรียนกับคุณครูที่เป็นหุ่นยนต์ AI เราจะมาลองดูว่าระหว่างคุณครูที่มีชีวิตกับคุณครูที่เป็นหุ่นยนต์ ใครจะสอนดีกว่ากัน เราไปเล่นเลยดีกว่า เย้เราจะได้เรียนกับคุณครูที่เป็นหุ่นยนต์แล้ว โอ้จะดีจริงๆเหรอครับเนี่ย น่าจะดีนะคุณครูหุ่นยนต์ไม่น่าจะดุเหมือนครูมิสทีใช่ไหม ว่าแต่คุณครูชื่ออะไรเหรอครับอ๋อสอนอย่างเดียวเลยไงฉันว่าเขาสอนอย่างเดียวอ่ะเขาไม่แบบว่าตอบสนองกับเราเลย เอ๊ะแล้วทำไมนาฬิกามันหมุนแบบแปลกๆแฮะ อะไรเนี่ย1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนผมคือครูบอดี้คิดเลข1 บวก 1เท่ากับ2ครับ โอ้สบายมาก งั้นเราไปดีกว่า ว้าวว้าวว้าวอะไรเนี่ย มาแล้วไม่ อย่านะว้าวคุณครูหุ่นยนต์ใจร้าย แไม่ดีแล้วเราไม่เรียนกับคุณครูที่เป็นหุ่นยนต์แล้ว ไปแล้ว ว่าไปแล้วทางไหนกันแน่เนี่ยหนีไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้ครูบอดี้ช่วยด้วย โอ้ โอ้เอารอดแล้วเหรอหายไปไหนแล้วล่ะคิดผิดแล้วที่เรามาเรียนกับคุณครูที่เป็นหุ่นยนต์เนี่ยโอ้โดน <laughs> ลื่นแล้วสลบเลยเหรออ๋อไหนกระโดดใหม่ฟึบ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 โอเคผ่านแล้วเราเข้าท่อกันดีกว่าฟึบต้องออกไปจากที่นี่นะอุ้ยมีแผลด้วยฟึบฟึบแล้วก็กระโดดข้ามเรียบร้อยข้ามมาอีกฝั่งได้แล้วแล้วก็อันนี้รอฮึจึบมาฮึบรอด้วยดีรอจังหวะดี รอจังหวะฟืบ3 2 1ฟืบมาได้แล้วก็ข้ามไปนี่เรียบร้อยอันนี้ล่ะมีไหมเอาไม่มีแล้วจะข้ามไปยังไงอ่ะอ๋อเหยียบได้ ว้าวว้าว เหยียบได้แต่ลื่น <laughs> อ๋อโอเคมันจะลื่นใช่ไหมฟืบกระโดดฟืบกระโดดดีสบายมากฟืบกระโดดอืดกระโดดอุ้ยนะ
ฉันเห็นพวกแกอยู่นะ พวกแกจะโดดเรียนกันไม่ได้
โอ้เดี๋ยวนะไม่ฉันไม่เรียนกับคุณครูที่เป็นหุ่นยนต์นี่หรอกไปแล้วกระโดดขึ้นมาโอ้โหรถเต็มไปหมดเลยโอ้แกนี่ข้ามได้ไงอ่ะปุ๊บโอเค รอก่อนรถจะสวนมาทันทีสีเหลืองไปฟึบนี่เรียบร้อยโอเคได้แล้วเดี๋ยวเรามาที่สวนน้ำแล้วอุ้ยจมจมจมฟืบกระโดดนี่ชึบกระโดดฟืบมาฝั่งนี้ลูกศรชี้มาทางนี้แล้วก็ขึ้นไปที่ด่านฟ้านะครับกระโดดจึ๊บโอเคฮึบกระโดดเรียบร้อยเขาบอกว่ามีไฟข้างล่างมันร้อนระอุเหรอไหนฮึบฮึบ ฟืบลงปล่องนี้ลงมาแล้วโอ้นี่มันวิชาวิทยาศาสตร์นี่นาเละเป็นโจ๊กเลยฟืบเหยียบเหยียบเหยียบฟืบฟืบกระโดดข้ามมาฝั่งนี้โอเคใครเคยท่องตารางนี้บ้างรู้สึกตารางนี้งงๆ <laughs> โอ้ไปดีกว่ามา เปิดประตูซ้ายขวาซ้ายขวาตรงกลางตรงกลาง3กับ5 1บวก2เท่ากับ3สินะไปเลยเย่3ลบ1เท่ากับ2เย่5บวก5เท่ากับ10เย่2คูณ2เท่ากับ4เย่เป็นไงผ่านมาได้สบายๆเอาเงี้ยมันล็อกเราต้องหากุญแจแล้วจะตัดตะปิโดหรือว่าเราต้องอ้อมแกรนนี่ไปเร็วมีสวิตช์อยู่ตรงนี้กดโอเคโอ้ยบีหุ่นยนต์มาไปเร็วฟืบดิเล่นบาสกันหน่อยไหมล่ะเจ้าหุ่นยนต์ไปแล้วจ้าฟืบค่ะรอดแล้วสบาย แล้วไปไงต่อเนี่ยเดี๋ยวนะตรงนี้มี เหมือนมีที่ล็อกอยู่ตรงนี้ค้นหาคีย์กุญแจโอเคน่าจะอยู่รอบๆนี้แหละตรงนี้มีไหมบาสบอลตรงบาสตรงนี้ไม่มีโอเคงั้นหมุนรอบตรงนี้แล้วกันเฟิร์บไม่มีเลยอ้าวเจอพอดีเลยนี่แกนี่กุญแจอยู่นี่เราได้กุญแจมาแล้วเย้ นี่ครับด้านหลังนี่นะครับเราเอากุญแจแล้วก็มาเปิดตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บเปิดแล้ว โอ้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 เดี๋ยวโอ้โอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวนี่บันเชฟแล้วเราต้องหนียังไงเนี่ยฟืบหมุนมาทางนี้อ๋อเชฟเขาดีเลยนะครับโอ้ยเรามีที่โจมตีนี่นานี่ไงเราเอาไม้ตีเขาได้ดีแหละดีแหละเอาสิฟืบง้างเหรอฉันก็ง้างได้แข่งกันง้างแข่งกันง้างมาเอาสิบาบโอ้ยโอ้ยง้างช้าเหรอง้างช้าเหรอบาบนี่แหละตีพุงเลยตีพุงเหลือเท่าไหร่ละเหลือ8โอเคนี่แหละเรียบร้อยหงายเงอเป็นยังไงล่ะ นี่แน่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 มาแล้วยังไงต่ออ๋อห้องก็จะเปิดมาไปกันต่อเลยทุกคนกระโดดปึ๋ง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 ข้ามไปฝั่งนู้น แล้วก็มีที่งัดไม้เหรอโอเคเก็บแล้วเรียบร้อยมาตี ออกมาได้แล้วเอามืดคนหายลาวา The floor is lava ว้าว ร้อนละอุเลยพวกเราชึบมามันอะไรเนี่ยสัญลักษณ์นี้เหมือนมีคนหายเลยก็คือพวกเราสินะปะกระโดดลงฟืบดีฟืบดีฟืบขึ้นไปแล้วก็ลงโอ้โหอย่างกับแบบอะไรอ่ะสวนสนุกเลยพวกเราฮึบมาแล้วก็ถึงแล้วต่อไปด่านเลเซอร์ อึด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 อะจึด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 เย่ผ่านมาได้แล้วตรงนี้มีเพชรด้วยขอเก็บหน่อยเอาเอาเดี๋ยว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 ลบลบลบโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ระทึกระทึกระทึก ฉากระทึกขวัญนะครับฉากระทึกขวัญ วืบหลบได้เย่ โอ้ยคอยยังชั่วปึ๊บฮึบฮึบฮึบ นึกว่า007สายลับแน่ฮึบนี่กดสวิตช์ก่อนปึ๊บโอ้อะไรจะอลังการขนาดนี้อุ้ยข้างหน้าคือเจ้าหุ่นยนต์เดี๋ยวมีแต่ไม้เบสบอลตียังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวตียังไงอ่ะอุ้ยอ่ะเราก็อ๋อเราก็หลบมาทางนี้เราก็ฮิตมาเราก็หลบเรื่อยๆใช่ไหมได้เลยมาเอาดิเอาดิฟึบเราก็หมุนไปทางนู้นอ่ะเราก็ตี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 ขาฮึบตีขาตีฮึบเท่าไหร่แล้ว50แล้วเฮ้ยหลบนี่หลบมาได้ตีปึ๊บตีขาตีขาฮึบตีขาตีจุดอ่อนนี่แหละตีจุดอ่อนฟืบตีจุดอ่อนเอาสิเท่าไหร่แล้วอุ้ยเฮ้ยหลบ25แล้วนี่แน่นี่แน่เอ้าข้างบนไปแล้วเหลือขามาตีต่อไม่รอแล้วจ้าฟืบโอเคหลบนี่ตีได้อยู่ลดอยู่ฟืบลดอยู่อึดจึบ50แล้ว50แล้วนี่50 25 25เรียบร้อยหุ่นยนต์เหลือขาเดียว <laughs> โอ้ขาเดียวแล้วครับตอนนี้นี่แน่นี่แน่เฮ้ยแต่เลือดเราก็ลดนี่นาแย่แล้วอย่าประมาทเชียว101 101เฮ้ยเหมือนเขาติดหรือเปล่าเขาติดเราตีได้ต่อนี่ครับโอ้สบายเลยตอนนี้นะครับบอทติดบั๊กนะครับเรียบร้อย เย้ ไงล่ะเจอพลังแห่งไม้เบสบอลของเราขึ้นมาอยู่ได้ไหมอ้าว อ๋อเจอกับอีกตัวหนึ่งอะไรเนี่ยอย่าบอกนะนี่คือร่างที่แท้จริงของแก Evil Albert อาจารย์ Albert นะครับคุณครู Albert ไหนขอลองวิชาหน่อยนี่แหละวิชาตีก้นวืดโอ้ยใช้หมัดใช้หมัดใช้หมัดอุ้ยอุ้ยใช้หมัดตีนักเรียนได้ไงเนี่ยอาจารย์ได้ไงเนี่ยโอ้โหโอ้อุ้ยอุ้ยไม่ผมจะไม่ตัดผมหมื่นแล้วหมื่นแล้วนี่แหละนี่แหละนี่แหละเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่แล้วอุ้ยไปแล้วโอ้โหยากตัวนี้ยากอยู่จำให้งงอ้าว อ่ะอย่างนี้ต้อง speed ละเพิ่ม speed ซะหน่อยด้วย Robux นะครับกดโอเคไปดูซิว่าได้ไหมนี่ไงมีแล้วดิหนีก่อน speed ได้แล้วโอ้โหอย่างนี้ก็หลบสบายนะครับเจอเอาสิเอาสิต่อยฉันไม่โดนหรอก Evil Albert มาเปิบอ้าวไม่โดนอย่างนี้ก็เสร็จนี่แหละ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 ฟืบ ฮะเย้สำเร็จแล้วอ่ะในที่สุดเราก็ออกมาจากโรงเรียนนี้ได้โอ้เป็นโรงเรียนที่เป็นหุ่นยนต์ที่ดุมากๆเลยอ่ะไงฉันว่านะจะตัดแต่ไปดอแล้วกลับไปเรียนกับคุณครูมิสทีดีกว่าไหมอันนั้นก็ไม่น่าเรียนนะ <laughs> โอ้ไปดีกว่าทุกคนบ๊ายบายกันเร็วบายวิว